สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ เข้าสู่บทเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน 1,000 เรื่องที่ 3 ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกและประโยคสัญลักษณ์การลบ เรามาดูสถานการณ์นี้กันนะคะ แก้วตามีหนังสืออยู่ 18 เล่ม ใบบัวนำมาเพิ่มอีกรวมเป็น 27 เล่ม อยากทราบว่าใบบัวนำหนังสือมาเพิ่มอีกกี่เล่ม จากโจทย์แก้วตามีหนังสืออยู่แล้ว และใบบัวนำมาเพิ่มนะคะ จะเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกค่ะ เขียนได้ดังนี้นะคะ แก้วตามีหนังสืออยู่ 18 เล่ม ใบบัวนำมาเพิ่ม แต่เราไม่ทราบว่าใบบัวนำมาเพิ่มเท่าไหร่นะคะ แต่รวมแล้วเป็น 27 เล่มค่ะ เราจะหาจำนวนหนังสือที่ใบบัวนำมาเพิ่มได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ จำนวน 2 จำนวนบวกกัน ผลบวกที่ได้ลบกับจำนวนใดจำนวนหนึ่ง คำตอบที่ได้จะเป็นอีกจำนวนที่เหลืออยู่ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณครูอยากจะทราบจำนวนตรงนี้ คุณครูจะนำผลบวกที่ได้มาลบกับ 18 ค่ะ จะได้คำตอบเป็นจำนวนหนังสือของใบบัวนะคะ ดังนั้นเราจะเขียนได้ว่า 27 ลบด้วย 18 เท่ากับเท่าไร และคิดแล้วค่ะ 27 ลบ 18 จะได้เท่ากับ 9 ค่ะ ดังนั้นใบบัวนำหนังสือมาเพิ่มอีก 9 เล่มนั่นเองค่ะ เด็กๆมาช่วยคุณครูหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ต่อไปนี้นะคะ จากโจทย์ค่ะ จำนวนอะไรบวกด้วย 20 จะได้เท่ากับ 100 เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ คุณครูอยากจะทราบจำนวนตรงนี้ซึ่งอยู่หน้าเครื่องหมายบวกค่ะ เราสามารถหาได้อย่างไรคะ จากความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ ผลบวกที่ได้ลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งจะได้เท่ากับจำนวนที่เหลืออยู่ค่ะ ดังนั้นคุณครูจะนำ 100 ลบด้วย 20 คำตอบที่ได้ก็จะเป็นช่องว่างตรงนี้ที่เราต้องการหาเลยค่ะ เขียนได้ดังนี้นะคะ และคำนวณค่ะ 100 ลบ 20 จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 100 ลบ 20 จะได้เท่ากับ 80 ค่ะ ดังนั้น 80 บวก 20 เท่ากับ 100 คำตอบของเราก็คือ 80 ค่ะ ต่อไปนักเรียนมาช่วยคุณครูหาค่าของตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์ต่อไปนี้นะคะ จำนวนอะไร ลบด้วย 100 เท่ากับ 500 เราจะหาค่าของตัวไม่ทราบค่าตรงนี้ได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ จากความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ จำนวนที่อยู่ด้านหน้าเครื่องหมายลบ จะเป็นผลบวกค่ะ ดังนั้นคุณครูจะนำ 500 มาบวกกับ 100 นะคะ จะได้คำตอบเป็นช่องว่างตรงนี้ที่เราต้องการหาเลยค่ะ 500 บวกด้วย 100 จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 500 บวก 100 เท่ากับ 600 ค่ะ ดังนั้นจำนวนที่เราต้องการหาก็คือ 600 นั่นเองค่ะ ถ้าเรานำ 600 ลบด้วย 100 ก็จะเท่ากับ 500 ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆมาช่วยคุณครูหาค่าของตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์ต่อไปนี้ค่ะ 356 ลบด้วยจำนวนใดจะได้เท่ากับ 251 เราจะหาคำตอบของจำนวนตรงนี้ได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ จากความสัมพันธ์ของการบวกและการลบค่ะ จำนวนที่อยู่หน้าเครื่องหมายลบจะเกิดจากผลบวกของจำนวนหนึ่งบวกกับอีกจำนวนหนึ่งนะคะ คุณครูจะเขียนให้อยู่ในรูปของการบวกก่อนนะคะ จำนวนอะไร บวกด้วย 251 เท่ากับ 356 ค่ะ และจากความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ เมื่อนำผลบวกที่ได้ลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่ง คำตอบที่ได้ก็จะเป็นอีกจำนวนหนึ่งที่เหลืออยู่ค่ะ ดังนั้นถ้าเราต้องการทราบจำนวนตรงนี้นะคะ ก็นำ 356 ลบด้วย 251 ค่ะ คำนวณแล้วจะได้เท่ากับ 105 นะคะ เมื่อนำ 105 ไปใส่ในช่องว่าง จะเห็นได้ว่า 356 ลบด้วย 105 มีค่าเท่ากับ 251 จริงๆด้วยค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ สามารถใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกและประโยคสัญลักษณ์การลบได้ค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัด 2.15 หน้า 75 และหน้า 76 ค่ะ แบบฝึกหัดมีทั้งหมด 2 หน้านะคะ นักเรียนจะต้องเปิดทำให้ครบค่ะ แบบฝึกหัดหน้า 75 เขาจะให้นักเรียนหาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบค่ะ จากตัวอย่างนะคะ 250 บวกด้วยจำนวนใดเท่ากับ 400 จากความสัมพันธ์ของการบวกและการลบค่ะ ผลบวกที่ได้ลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งจะเท่ากับจำนวนที่เหลือค่ะ ดังนั้นข้อนี้จะนำ 400 ไปลบด้วย 250 คำตอบที่ได้คือ 150 ซึ่งเป็นจำนวนที่เหลืออยู่นะคะ ตัวอย่างฝั่งนี้ค่ะ จำนวนใดบวกด้วย 100 เท่ากับ 300 จากความสัมพันธ์ของการบวกและการลบค่ะ ผลบวกที่ได้ลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่ง คำตอบที่ได้ก็เป็นอีกจำนวนหนึ่งที่เหลืออยู่นะคะ ดังนั้นถ้านำ 300 ลบด้วย 100 คำตอบที่ได้คือ 200 ก็จะเท่ากับจำนวนที่หายไปนั่นเองค่ะ หน้า 75 เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ ดังนั้นทำเหมือนตัวอย่างได้เลยค่ะ ต่อไปหน้า 76 ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบหาคำตอบ ตัวอย่างข้อที่ 1 ค่ะ 650 ลบจำนวนใดเท่ากับ 250 เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ จากที่เราเคยเขียนความสัมพันธ์ของการบวกและการลบแบบ 3 บรรทัดมานั้น เราจะเห็นได้ว่าจำนวนที่อยู่หน้าเครื่องหมายลบก็คือผลบวกนะคะ ถ้าเรานำผลบวกไปลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่ง คำตอบที่ได้ก็จะเป็นจำนวนที่เหลือค่ะ ดังนั้นคุณครูจะนำ 650 ไปลบด้วย 250 นะคะ คำตอบที่ได้คือ 400 ก็คือจำนวนที่หายไปนั่นเองค่ะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ จำนวนใดลบด้วย 200 เท่ากับ 100 เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ และจากที่เราเคยเขียนความสัมพันธ์ของการบวกและการลบแบบ 3 บรรทัดมาแล้วนั้น เราจะเห็นได้ว่าจำนวนที่อยู่หน้าเครื่องหมายลบก็คือผลบวกนั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้ไม่ยากเลยค่ะ นำ 200 บวกด้วย 100 หรือ 100 บวกด้วย 200 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 300 ซึ่งเป็นจำนวนที่หายไปตรงนี้เลยค่ะ ถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ และเราต้องหาจำนวนซึ่งอยู่ด้านหน้า เครื่องหมายลบ ให้นักเรียนนำ2จำนวนที่เหลือบวกกันได้เลยค่ะ หากเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ และเราต้องการหาจำนวนที่เหลืออยู่นะคะ โดยมีจำนวนข้างหน้าอยู่แล้ว ให้นักเรียนนำจำนวนด้านหน้าไปลบกับจำนวนที่อยู่หลังเครื่องหมายเท่ากับได้เลยค่ะ นักเรียนลองฝึกทำด้วยตนเองนะคะ เสร็จแล้วส่งแบบฝึกหัดมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ